พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ศิลาที่สูงกว่าเรา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เหมือนเช่นเคยนะครับทางผู้จัดทำรายการปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเห็นคุณผู้ฟังให้ความสำคัญกับการนมัสการพระเจ้าในโบสถ์ในคริสตจักรของท่านนะครับ ไม่ค่อยอยากจะสนับสนุนให้ท่านที่จะละเลยในการเข้าเฝ้าพระเจ้าไปโบสถ์ในวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าเราถ้าจะมีข้ออ้างแล้วมันก็สามารถมีข้ออ้างสารพัดนะครับ ผมยังมีความเชื่อมั่นอย่างนี้นะครับว่า พระเจ้าทุกวันอาทิตย์พระเจ้าจะเฝ้ามอง ดู สาวกที่สัตย์ซื่อของพระองค์ในพระวิหารของพระองค์ว่ามีใครที่จงรักภักดีที่สัตย์ซื่อต่อพระองค์ขนาดไหนได้เข้ามาหาพระองค์มาเฝ้าพระองค์ที่สถานนมัสการของพระองค์หรือไม่นะครับ พระเจ้าไม่ได้ตามหาผู้คนที่อยู่ตามบ้านที่มีแต่ข้ออ้างที่ไม่สนใจในการที่จะเข้าร่วมสามัคคีธรรมในคริสตจักร แม้ว่าจะใช้ศาสนศาสตร์ใช้หลักการใช้เหตุผลตรรกะต่างๆมาบอกมาคุยมาเป็นข้ออ้างว่าพระเจ้าทรงดำรงอยู่ทุกที่ทุกแห่งเราไม่จำเป็นต้องไปโบสถ์ก็ได้เรานมัสการเองก็ได้ ซึ่ง ผมยังเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะทรงอวยพระพรและได้ทอดพระเนตรดูลูกของพระเจ้าที่สัตย์ซื่อกระตือรือร้นร้อนรนในการเข้าเฝ้านมัสการพระเจ้าในคริสตจักรมากกว่าผู้ที่ละเลยเฉื่อยชาและไม่ใส่ใจในการนมัสการพระองค์นะครับซึ่งมันเป็นตรรกะง่ายๆแม้แต่มนุษย์เราก็คิดกันอย่างนั้นถ้าหากว่าเรามีกิจกรรมอะไร เราต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการการร่วมไม้ร่วมมือคนที่มาให้ความร่วมมือกับเราอย่างตลอดเวลาเราก็มีตามีหูมีสัมผัสที่จะมองดูคนเหล่านี้ได้ว่าเขาจริงใจต่อเราเขาทุ่มเท และให้ความร่วมมือกับเราโดยตลอด ก็เป็นลักษณะเดียวกันในทำนองเดียวกันองค์พระผู้เป็นเจ้าก็มีน้ำพระทัยมีพระประสงค์ถึงแม้ว่าพระองค์จะมีความรักที่เกินกว่าที่เราจะอธิบายขอบเขตได้แต่แน่นอนว่าตรรกะอย่างหนึ่งพระเจ้าก็คงจะเห็นละคนที่มาหาพระเจ้ามานมัสการพระเจ้าให้เวลากับพระองค์อย่างแท้จริงพระองค์ก็เฝ้าดูคนเหล่านั้นและประทานบำเหน็จพระพรให้กับผู้คนเหล่านั้นที่กระตือรือร้น มากกว่าคนที่เฉยเมยเฉื่อยชาละเลยในการเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับอันนี้เป็นความคิดความเข้าใจแบบมนุษย์แบบบานๆแบบพื้นๆของเราไม่ต้องมีหลักศาสนศาสตร์อะไรมากในการที่จะพูดจะอ้างนะครับดังนั้นหนุนใจท่านที่จะมานมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์นะครับ คุณผู้ฟังครับเราจะมาศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้าข้อคิดหนุนใจในวันนี้เพื่อที่จะช่วยเรารักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันนะครับ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบเอ็ดนะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่หกสิบเอ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้า ถึงหัวหน้านักร้องใช้เครื่องสายของดาวิด ข้าแต่พระเจ้าขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ ขอทรงสดับคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์จากที่สุดปลายแผ่นดินโลก เมื่อจิตใจของข้าพระองค์อ่อนระอาไป ขอทรงนำข้าพระองค์มาถึงศิลาที่สูงกว่าข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ เป็นหอคอยแข็งแกร่งที่ประจันหน้าศัตรู ข้าพระองค์จะขออยู่ในพลับพลาของพระองค์เป็นนิจ ข้าพระองค์จะลี้ภัยอยู่ที่กำบังปีกของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงฟังคำบนบานของข้าพระองค์ และประทานมรดกของผู้ยำเกรงพระนามของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ขอทรงยืดพระชนมายุของพระราชา ให้ปีเดือนของท่านยืนนานไปทุกชั่วชาติพันธุ์ ขอให้ท่านได้ประทับบนบัลลังก์เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเป็นนิจ ขอทรงตั้งความรักมั่นคง และความซื่อสัตย์ไว้ปกป้องท่าน แล้วข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์เป็นนิจ ตามที่ข้าพระองค์แก้บนอยู่แต่ละวันนั้น จบพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบเอ็ด คุณผู้ฟังครับในพระธรรมเพลงสดุดีบทที่หกสิบเอ็ดนี้นะครับ นักวิชาการต่างก็ยกให้ว่าเป็นงานเขียนของดาวิดโดยตรงและเป็นการอุทิศให้กับนักร้องแห่งพลับพลานะครับ ช่วงเวลาที่เขียนนั้นนะครับอยู่ในระหว่างที่ผู้เขียนสดุดีบทนี้จำใจ ต้องถูกเนรเทศออกไปจากพลับพลา ซึ่งอาจจะเป็นอยู่ในระหว่างช่วงของการกบฏของอับซาโลม ดังนั้นช่วงเวลาการกบฏของอับซาโลม จึงได้เป็นส่วนหนึ่งของเพลงสดุดีบทนี้ที่ได้เขียนขึ้น เป็นเพลงสดุดีสั้นๆแต่เป็นเพลงที่แสดงถึงความเชื่ออันยิ่งใหญ่ ในช่วงเวลาแห่งการไว้ทุกข์ครั้งใหญ่นะครับ ดาวิดในเวลานี้เขาอยู่ในจุดที่ต่ำสุดในชีวิตของเขา ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับสายตาของดาวิดก็ยังจับจ้องไปที่พระศิลานั้นที่อยู่สูงกว่าเขานะครับ ในคำร้องทูลอันโศกเศร้าและเจียมตัวนั้นดาวิดได้วิงวอนว่า โอข้าแต่พระเจ้า ขอทรงฟังเสียงของข้าพระองค์ ขอทรงสดับคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ซึ่งสถานการณ์ที่จนตรอกต่างๆนั้นได้หล่อหลอมกันเข้ามาจนเป็นคำอธิษฐานที่ทรงพลังของดาวิดนะครับ พระคัมภีร์ได้เขียนว่าข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์มาจากที่สุดปลายแผ่นดินโลก ดาวิดถูกบังคับให้หนีไปจากแผ่นดินอันเป็นที่รักของเขา จากมหานาอิมซึ่งอยู่บนตะเข็บด้านทิศตะวันออกของแผ่นดินนั้น ดาวิดร้องทูลพระเจ้าว่าแผ่นดินโลกซึ่งหมายรวมถึงแผ่นดินที่อยู่อาศัยนะครับนั่นก็คือเป็นความคิดของดาวิดที่พูดถึงชายแดนของแผ่นดินมหานาอิม และเขาได้ร้องทูลต่อพระเจ้าเพราะเขาไม่สามารถจะไปยังพลับพลาเพื่อจะอธิษฐานได้เหมือนเคยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ห่างไกลจากสถานที่ที่เขาคุ้นเคยและปลอดภัย ดังนั้นคำอธิษฐานนี้อาจจะบอกได้ว่าเป็นคำอธิษฐานที่ดาวิดอธิษฐานในช่วงเวลาที่สิ้นหวังนะครับ ข้อพระคัมภีร์ได้เขียนต่อไปว่าเมื่อจิตใจข้าพระองค์อ่อนระอาไป ขอทรงนำข้าพระองค์มาถึงศิลาที่สูงกว่าข้าพระองค์ เราเห็นภาพของดาวิดว่าถูกท่วมท้นกดดันด้วยความยากลำบากดุจคลื่นทะเลถาโถมมาใส่นะครับ ในเวลานั้นที่พึ่งเดียวของดาวิดก็คือพระศิลาที่อยู่สูงกว่าเขา ด้วยสำนวนโวหารแบบกวีนะครับ ดาวิดอาจจะเปรียบพระเจ้าว่าทรงเป็นเหมือนพระศิลาแห่งพละกำลังและความช่วยเหลือของเขา ดาวิดทราบว่าพระเจ้า ทรงเป็นเหมือนร่มเงาของศิลามหึมาในแผ่นดินที่อ่อนเปลี้ย และดาวิดรู้ซึ้งว่าพระศิลาของเขานั้น ทรงเป็นพระศิลานิรันดร์ผู้ทรงสามารถกำบังเขาไว้ได้ ในที่นั้นคือที่ลี้ภัยและเป็นแหล่งพละกำลังอันยิ่งใหญ่ของเขานะครับ ดาวิดจึงประกาศต่อไปว่า เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ เป็นหอคอยเข้มแข็งที่ประจันหน้าศัตรู โดยใช้ภาพเปรียบต่างๆของชีวิตประจำวันนะครับ ดาวิดได้เปรียบความช่วยเหลือของพระเจ้าว่าเป็นเหมือนกับที่กำบังที่ลี้ภัยจากแดดจากลมฝน หอคอยที่เข้มแข็งนั้นก็คือ ป้อมปราการที่ก่อด้วยหิน ซึ่งมักจะถูกสร้างในสมัยโบราณ เพื่อใช้เป็นเครื่องป้องกันทางการสงครามทางการทหาร ปกติแล้วนะครับ ป้อมปราการจะต้านทานการโจมตีต่างๆในสมัยนั้นได้เกือบทั้งหมดนะครับ ดังนั้นดาวิดจึงยกให้ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเขาเนี่ยเป็นเหมือนที่ลี้ภัยเหมือนป้อมปราการเขาที่ป้องกันเขาจากลมพายุ และป้องกันเขาจากการสู้รบต่างๆภาพเปรียบเทียบทั้งสองแบบนี้ เข้ากันกับสถานการณ์การหลบหนีของดาวิดจากอับซาโลมจากการตามล่าจากการกบฏของอับซาโลมนะครับ ดาวิดตอนนี้ไม่สามารถจะพึ่งพาหลังคาบ้านหลังคาที่พักที่คุ้มหัวเขาได้อีกต่อไป นอกจากนี้ เขารู้ว่าการสู้รบกับกองทัพที่มีกำลังเหนือกว่านั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามพระเจ้าทรงเป็นเสมือนที่ลี้ภัย และเป็นป้อมปราการของเขานะครับเขาจึงประกาศต่อไปว่า ข้าพระองค์จะอยู่ในพระพลาของพระองค์เป็นนิจ ข้าพระองค์จะวางใจในที่กำบังปีกของพระองค์ พอดาวิดถูกเนรเทศถูกไล่ออกจากเยรูซาเล็ม ดาวิดจึงเหมือนกับว่าฝังตัวเขาเองไว้กับการดูแลปกป้องของพระเจ้าตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับและการตั้งตารอคอยพระพลาของดาวิดในที่นี้อาจจะมีภาพสองภาพที่เราสามารถมองด้วยกันได้นะครับภาพแรกนั้นก็เป็นพระพลาจริงๆคือได้มีโอกาสกลับไปยังพระพลาที่ประทับขององค์พระผู้เป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งจากที่เขาถูกเนรเทศออกมานะครับ และอีกภาพหนึ่งนั้นอาจจะเป็นการที่ดาวิดได้เล็งถึงภาพของพระพลานิรันดร์ที่จะมาทางพระเมสสิยาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับนี่ถือได้ว่าเป็นอีกภาพหนึ่งที่ดาวิดได้พูดถึงได้กล่าวถึงในที่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีใดก็ตามนะครับดาวิดก็ปฏิญาณเอาไว้ว่าจะสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าอย่างแน่นอน แม้แต่ในสภาพการต่างๆที่มืดมนที่สุด และจากนั้นด้วยสำนวนโวหารอันไพเราะของบทกวีนั้นเขาปฏิญาณว่า จะวางใจในที่กำบังปีกของพระเจ้า ภาพเปรียบเทียบนี้กล่าวถึงนกอินทรีตัวใหญ่มหึมาและการปกป้องที่นกอินทรีนำมาอย่างลูกๆของมัน เมื่ออยู่ใต้ร่มปีกของมันลูกๆก็จะปลอดภัยเช่นเดียวกันดาวิดรู้ว่าเมื่อเขา ลี้ภัยอยู่ใต้ร่มปีกอันทรงพลังขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดาวิดเข้าใจและเชื่อว่าจะไม่มีความชั่วร้ายใดๆที่จะมาทำอันตรายเขาได้นะครับ และเมื่อดาวิด นึกย้อนไปยังปีเดือนเหล่านั้น เป็นการเตือนความทรงจำของเขากับพระเจ้าว่าพระองค์ทรงได้ยินคำปฏิญาณต่างๆของเขาแล้ว และนี่ก็ได้บอกเป็นในๆว่าดาวิด เตือนพระเจ้าย้ำพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ให้ระลึกถึงความซื่อสัตย์ก่อนหน้านั้นที่เขามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาก็ได้มีการยกเหตุผลสนับสนุนว่า ทำไมพระเจ้าจึงควรจะเข้ามาช่วยเหลือเขาในครั้งนี้อีก และนอกจากนี้นะครับดาวิด ได้เตือนความทรงจำพระเจ้าว่า พระองค์ได้ประทานมรดกแก่บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระนามของพระองค์ก็คือแก่เขานั้นนะครับ ดาวิด เขารู้ว่าเขาได้รับสิทธิพิเศษและการอวยพรที่ได้เกิดมาในเชื้อสายที่ดำเนินชีวิตตามทางที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดนะครับเจสซีบิดาของเขา เป็นชายที่ดำเนินตามเส้นทางของพระเจ้า และรากเหง้าของเขานั้นอยู่ในโอเบด นางรูธและโบอาส ดาวิดก็มาจากเชื้อสายของผู้ชอบธรรม ซึ่งนั่นก็เป็นสิทธิพิเศษยิ่งใหญ่ของการเป็นลูกหลานของคนเหล่านั้นที่ก่อนหน้านี้พวกเขา เป็นผู้คนที่มีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ และดำเนินตามทางของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ ในตอนนี้เราอาจจะคาดเดาได้ว่า ดาวิดกำลังเตือนพระเจ้าให้ระลึกถึงพงศ์พันธุ์ของเขาเพื่อจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มเหตุผลเพิ่มเติมเพื่อพระเจ้าจะได้เร่งประทานการช่วยกู้มาให้เขาพ้นภัยอะไรแบบนั้นนะครับ ดังนั้นพร้อมกับความเชื่อดาวิดได้ทูลขอพระเจ้าอย่างระมัดระวังว่าพระองค์ทรงสัญญาแล้วว่าจะพิทักษ์รักษาเขา นั่นคือรากฐานแห่งความเชื่อของดาวิด และยิ่งไปกว่านั้น ดาวิดได้ใช้พระสัญญาของพระเจ้าที่เขาเคยได้รับมานั้น เป็นการช่วยพระเจ้าที่จะเร่งตอบคำอธิษฐานของเขา ซึ่งในพระคัมภีร์ตลอดทั้งเล่มนั้น คำอธิษฐานที่ยิ่งใหญ่ต่างๆ เหมือนกับเป็นการเตือนความทรงจำของพระเจ้า ถึงพระสัญญาของพระองค์ นั่นคือหัวใจและแก่นแท้ของความเชื่อนะครับ ดาวิดได้กล่าวต่อไปในทำนองเดียวกันว่าตัวท่านนั้นจะเฝ้าอยู่ที่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจ และเมื่อพระเจ้าประทานชัยชนะแก่ดาวิดจริงๆเขาก็สัญญาว่าเขาจะร้องเพลงสรรเสริญถวายแด่พระองค์มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และนอกจากนี้เขาก็สามารถกระทำตามคำปฏิญาณเหล่านั้นที่เขาได้ปฏิญาณต่อพระองค์ไว้เป็นประจำเหมือนกับที่เขาได้แก้บนในสิ่งที่เขาได้บนไว้กับพระเจ้าแล้วทุกทุกวันทุกประการ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับ ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญ จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่ได้อธิบายเพิ่มเติมใน พระธรรมสดุดีบทที่หกสิบเอ็ดมาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า ในพระธรรมสดุดีบทนี้ อาจจะเป็นประสบการณ์ของดาวิด ขณะที่กำลังหนีจากอับซาโลมพระราชโอรส คุณผู้ฟังครับคนเรานะครับเมื่อต้องจากบ้านไปยังต่างถิ่นฐาน เรารู้สึกอย่างไรบ้าง เราคงคิดถึงความเหนื่อยยากที่จะต้องรับมือนะครับ ลองย้อนจินตนาการไปถึงประสบการณ์การย้ายถิ่นฐานของอับราฮัม ของยาโคบของโยเซฟ และของคนอิสราเอลที่ตกไปเป็นเชลยในต่างถิ่นนะครับซึ่งอยู่ในที่ห่างไกล ดาวิดก็ต้องเผชิญกับประสบการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกอ่อนระอาใจเช่นเดียวกัน ถามคำถามตัวเราเองนะครับว่าเราเคยอ่อนระอาใจด้วยเรื่องอะไรบ้าง แล้วเราได้รับมือกับมันอย่างไร คุณผู้ฟังครับในสภาพเช่นนี้นะครับ เราเห็นว่าดาวิดหันเข้าหาพระเจ้า ดาวิดนั้นพึ่งพิงในพระเจ้าผู้ทรงเป็นศิลาที่สูงกว่า ทรงเป็นที่ลี้ภัย ถ้าจะเปรียบไปแล้วนะครับดาวิดนั้นเขาได้เปลี่ยนสภาพจากคนที่อยู่สูงเหมือนอยู่บนหอคอยงาช้าง มาอยู่ที่พลับพลาแล้วก็มาเป็นปีกนะครับ ซึ่งในแต่ละภาพต่างก็ให้ความรู้สึกมั่นคงอบอุ่นปลอดภัยต่างกันนะครับ ในพันธสัญญาใหม่ได้ให้ภาพว่า องค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลาที่มีชีวิต เป็นศิลาหัวมุมที่ล้ำค่า ศิลานิรันดร์ และพระองค์ทรงอยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งปวง ดังนั้นเราทั้งหลายจึงสามารถพึ่งพิงในพระองค์ได้ตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับ ดาวิดผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า เขามั่นใจในพระเจ้าผู้ประทานมรดก ประทานพระพรของพระเจ้าให้กับเขา แม้จะต้องรอคอย แต่ว่ามรดกนั้นจะมาถึงอย่างแน่นอนนะครับ กษัตริย์ดาวิดได้อธิษฐานเผื่อตัวท่านเอง ในฐานะที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าด้วยการเป็นกษัตริย์ปกครองประชากรของพระองค์ ปรนนิบัติรับใช้อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า ท่านได้ขอพระเจ้าประทานอายุยืนยาวประทานความรักความซื่อสัตย์ การปกป้อง เพื่อกษัตริย์จะได้รับใช้พระองค์ยืนยาวตามพระสัญญาของพระองค์นะครับ ความเป็นนิจนิรันดร์นั้นเล็งถึงองค์พระเยซูคริสต์พระเมสสิยาที่จะมาปกครองชั่วนิจนิรันดร์ตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับหนุนใจเราทั้งหลายนะครับทุกครั้งเมื่อคุณอ่อนระอาใจ ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก คุณต้องหันมาหาพระเจ้าในทันที วางใจในพระองค์รอคอยการช่วยกู้ของพระองค์นะครับและมีความเชื่อที่จะเข้าลี้ภัยอยู่ใต้กำบังร่มปีกของพระองค์นะครับให้เราโห่ร้องชื่นชมยินดีด้วยบทเพลงสดุดีบทเพลงนมัสการถวายสรรเสริญพระเจ้าไว้วางใจในพระองค์เพราะพระเจ้าทรงเป็นศิลาที่สูงกว่าปัญหาสูงกว่าอุปสรรคต่างๆเราเข้าลี้ภัยในที่กำบังเข้มแข็งของพระองค์ได้ตลอดชั่วนิจนิรันดร์ คุณผู้ฟังครับขอให้ความหวังใจนี้อยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปนะครับ เอาละครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ภาพโพธงดงามบรรเจิด งามเลอเลิศศักดิ์ศรีหนึ่งนารีมณีล้ำค่า อรไทยนางนั้นมีนามมาเรีย มาคาดาลา ผู้เสาะหาพระคริสต์สุดใจ เบื้องหลังของนางอาณา เคยเป็นทาสเจ็ดผี มีชีวิตไร้ความเป็นไทย องค์พระคริสต์ช่วยชุบชีวิตนางใหม่ โสภาพิไล สมเป็นนางใน สวรรค์ นางเฝ้าติดตามพระคริสต์กระทั่งแดนกางเขนมวยมอนชีวัน นางร้องให้พรำรำพัน เหมือนดังว่าดวงชีวันจะหลุดลอยตามมงพระคริสต์ นานา จวบถึง วันคืนพระชน มาเรียสิ้นกังวลได้ยนต์ภาคพระคริสต์เต็มตา นางเปรมปรีสรรเสริญแล้วตรงข้าวกอดพระบาทราชา พระคืนชนมา อัศจรรย์ นางเฝ้าติดตามพระคริสต์กระทั่งแดนกางเขนมวยมอนชีวัน นางร้องไห้พร่ำรำพัน เหมือนดังว่าดวงชีวันจะหลุดลอยตามมงพระคริสต์ นานา จวบถึง วันคืนพระชน มาเรียสิ้นกังวลได้ยนต์ภาพพระคริสต์เต็มตา นางเป็นปรีสรรเสริญแล้วตรงข้าวกอดพระบาทราชา พระคืนชนมา อัศจรรย์